กำลังจะสุกครับ กระดูกหมูอ่อน หมกหม้อ อึบกระดูกหมูอ่อน สมุนไพรเยอะๆครับ รสชาตินี้อร่อยมากครับน้ำกำลังออกครับน้ำ เนื้อหมูกำลังเดี๋ยวปล่อยให้น้ำแห้งอีกสักนิดก่อนครับ เดี๋ยวกระดูกหมูอ่อนก็สุกพอดีนี่ครับไม่พอครับลูกโดดลงไปอีกนี่ครับคนให้เข้ากัน นี่เราขอเช็คก่อนครับไหนดูดิ นี่ครับโอ้โหสีสันน่ากิน อ่านี่ครับหลังจากเรา ทำการหมกทำการอึบทำการตุ๋นมา ครึ่งชั่วโมงครับ นี่ไหมน้ำน้ำที่เขาออกจากเนื้อหมูกับเครื่องที่เราใส่ไปครับเริ่มจะแห้งลงไปแล้ว สุกได้ที่แล้วครับแบบนี้ สามารถทานได้เลยนี่ครับ ใครจะเอาให้แห้งกว่านี้ก็เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมชอบให้มีน้ำนิดนึง จะได้เอาข้าวเหนียวจ้ำครับ นี่ครับขั้นตอนสุดท้ายก็เหลือแต่ใส่ผักครับใบกะเพราอ่อนครับ ใบกะเพราน้อยครับ ใส่ใบกะเพราน้อยให้มันหอมๆแล้วก็ต้นหอมใบมะกรูดโรยหน้าอีกทีให้มีสีสันสวยงาม